สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว iPad mini ห้า นะครับ ตัวนี้ผมจะลองมารีวิวกับเกม rov กันบ้างครับ ก่อนหน้านี้ผมรีวิวไปแล้วเกี่ยวกับพวกการอุปกรณ์พวกนู่นพวกนี่ พวกวิธีการใช้งานพวกสเปคอะไรไปแล้วนะครับ ไปดูคลิปเก่าๆได้ แต่นี่มีคนมาบอกว่าให้ลองรีวิวเกี่ยวกับเกม rov บ้าง ว่าภาพมันจะเป็นยังไง แต่ที่จริงผม ผมจะไม่อัดจากตัวเครื่องนะครับ เพราะว่าถ้าอัดจากตัวเครื่องบางทีภาพมันอาจจะ เสียรายละเอียดครับ ผมจะอัดจากตัวตัวเกมมาเลย ก็คือตัวไม่ใช่ตัวเกมดิ ใช้อัดจากหน้าจอมันเลย หน้าจอก็คือผมถ่ายวิดีโอลงไปกับเครื่องมันเลย แล้วเดี๋ยวมาดูว่าภาพมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะให้ดูกันก่อนนะครับว่า โหมดที่ตั้งค่านะครับ ว่าตั้งค่าอะไรได้บ้าง ตัวนี้เป็น iPad mini ห้า ครับ เป็น iPad รุ่นล่าสุดจาก Apple เลย หลังจากที่มันไม่อัปเดตมานาน ประมาณ สี่ ปีแล้วที่มันไม่ได้อัปเดตครับ ก็คือตัวนี้ครับผมจะปรับไว้เปิดไว้หมดเลย มีเค้าโครงไม่ได้เปิดครับ มุมกล้องก็เปิดไว้ที่อันกลางครับ ไกล ส่วนอันอื่นเปิดหมดเลยครับ เป็นภาพ เอช ดี นะครับ การแสดงผลนี่สูงสุดหมดเลยครับ แล้วก็ ภาพ เอช ดี โหมดนี่ครับ frame rate สูงก็ปรับไว้นะครับ ภาพมันอาจจะแสงสว่างอาจจะมากไปก็ได้ เดี๋ยว ลดหน่อย ส่วนควบคุมอย่างอื่นก็จะตั้งค่าตามนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดู ปกติผมเล่นในโทรศัพท์มือถือครับ ไม่ค่อยได้เล่นใน iPad และเดี๋ยวจะให้ดูว่า ใน iPad ภาพมันจะเป็นยังไง นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Memory แค่ หกสิบสี่ กิกนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ครับ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยครับ ภาพ เดี๋ยวโฟกัสแสงก่อน แสงจะได้ไม่เพี้ยนครับ นี่ครับ ภาพผมว่าบอกให้ว่ามันชัดมากเลย จะให้ดู ดูพวก นี่ครับ เดี๋ยวไล่ให้ดูให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวฮีโร่นะครับ ภาพของฮีโร่ เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ ภาพ ภาพอย่างเงี้ยสวยมากครับ อืม นี่ครับ แล้วก็โหลด โหลดไวมากเลย แต่จอภาพมันจะไม่เป็น wide screen นะครับ มันจะออก ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสเกลมันเท่าไหร่ ปุ่มมันก็เลยอาจจะแตกต่างกับพวกของโทรศัพท์เล็กน้อย อืม เดี๋ยวดูตัวนี้ ซานิสแม่งมี skin ใหม่ ต้องทำยังไงวะเนี่ย อ๋อ ต้องซื้อ เห็นมีคนซื้อมาแล้วยังจะกล้าซื้อซานิสมาเล่นอีก skin นี้ ฮายาเตะ อืม อ๋อ ฮีโร่นี่ได้ยากเหรอเนี่ย ว่าแล้วมัน ผมก็นึกว่ามันต้องซื้อยังไง มันต้องไปทำกิจกรรมอะไรเนี่ย โอเค ตอนนี้ให้ดูฮีโร่ไปพลางๆก่อนครับ ดู ดูภาพของการโชว์ โชว์หน้าจอของฮีโร่นะครับ ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวให้ดูตัวที่มันสวยๆบ้าง เช่นเทล นี่ครับ เทลดู skin สวยๆ มันก็จะดูดีเลยครับ โฟกัสแสงให้มันตรงกลางแล้วมันก็จะได้สวยงาม เนี่ยครับ ไม่มีกระตุก ไม่มีอะไรเลยนะครับ เนี่ย smooth มากเลย นี่ อยากได้ skin นี้จังเลย เท่มากเลย skin นี้ อันนี้ผมอัดคลิปให้ชัดๆให้ดูครับ หรือว่าจะเป็นตัวอื่นครับ ตัวที่เป็นพวกผู้หญิงนะครับ มันจะมี skin เยอะ เยอะอยู่ เนี่ยครับ คุณว่าแจ่มไหมล่ะ แต่ผมบอกให้ว่ามันสวยมากเลยภาพอะ นี่ครับ มันไม่มีกระตุกไม่มีอะไรเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลอง ลองลง ลงแข่งขันกันบ้างดีกว่า นี่ครับ แค่ฉากเริ่มต้นก็แจ่มแล้ว ผมจะไปที่โหมดปกตินะครับ จะไม่ลงจัดอันดับ เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูสักหนึ่งเกมแล้วกัน ว่ามันจะเป็นยังไง ไปลงที่ ห้า วี ห้า เลยแล้วกัน นี่ครับ ก็จะได้ดูว่ามันมีการแหลก มันจะมีอะไรหรือเปล่า มีกระตุก มีอะไรหรือเปล่า แล้วก็ได้ให้ดูปุ่มมันด้วย ผมจะเล่นตัวปืนเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ จะใช้ปืน คาเฟนี่ครับ ตัว ตัวละครตัวใหม่ เพิ่งจะได้มา มีฮายาเตะด้วย งั้นเดี๋ยวผมเล่น mage ก็ได้ เล่นคิก คิกซี่ก็ได้ คิกซี่ก็ได้อะ ให้ดู เดี๋ยวผมลองเล่นคิกซี่ให้ก็ได้ เล่นตัวละครที่เป็นผู้หญิง เดี๋ยวดู skin skin มันก็จะเยอะแยะมากมาย มีคนมาขอฮายาเตะกันใหญ่ มาซ้อมนะครับ พวกซ้อมฮายาเตะ เนี่ยครับ ภาพแจ่มไหมล่ะ แต่ตรงนี้มันจะมีช่องว่างเห็นไหมครับ ช่องว่าง อืม มันจะไม่เต็มเหมือนของ ของโทรศัพท์มือถือครับ โทรศัพท์มือถือมันจะเป็นจอออกแนวยาวขนาดนี้ ไอ้นี่มันจะเป็นแนวสูงกว่า อ้าวมาแล้ว เฮ้เดี๋ยวให้ดูแล้วกัน ให้ดูเล่นจนจบเลย เดี๋ยวผมจะรีวิวเกม pubg อีกเกมหนึ่ง ตอนนี้เอา rov ไปก่อน ผมเอาจอขอบสีขาวมาที่จริงผมไม่ชอบหรอก ชอบสีดำมากกว่า โอเค รอโหลดนะครับ จะให้ดูว่ามันโหลดไวมากเลยเห็นไหมผมขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนชาวบ้านเขาเลย อืม ไอ้คนอื่นน่ายัง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่เลย แปดสิบเอ็ด อย่างเงี้ย หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไอ้พวกที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นพวก iPhone พวกเนี้ย หรือว่าโทรศัพท์พวกรุ่นใหม่ๆ มันถึงได้โหลดเร็วกว่าชาวบ้านเขา ไอ้หมามาแก้ว หมามาแก้ว ดูหมาผม แงบ เห็นหมาผมไหม มันชอบมากวน ที่จริงมีอีกสองตัวขังมันไว้หลัง หลังบ้าน คนอื่นโหลดช้าครับ ไม่งั้นโหลดเสร็จไปนานแล้ว โหลดช้าแท้ เพิ่งเปิดตัวเลยครับเนี่ย มันเพิ่งวางขายได้ สองสาม วัน ผมก็จัดมันเลย เมียต้องออก นี่ครับ มัน มันวิ่งไวมากเลยครับ อันนี้ นี่ผมยังไม่ได้ติดฟิล์มนะครับ เดี๋ยวดูการหมุน การหมุนพิ้ว พิ้วให้ดูที่ ที่นิ้วผมนะครับ ว่ามันตามขนาดไหน ไอ้ ไอ้ลูกศรกลมๆตรงเนี้ย เห็นไหม มันตาม มันตามนิ้วผมเลย เห็นไหม แสดงว่ามันไวมากเลยเนี่ย เหมาะสำหรับเล่นเกมมาก โอ้ แล้วดูเวลายิงปีกผีเสื้อมันออกไป มัน มันเร็วครับ ดูดิ คือ frame rate มันสูงไงครับ มันก็เลยพวกอาการกระพริบอะไรมันก็เลยน้อย ถ้าคุณไปเล่นพวกสาม ไอ้ สามสิบ frame rate จะเห็นได้ชัดเลยว่ามันกระตุกมาก เนี่ย พอเล่นอย่างเงี้ยเร็วมากเลย การเคลื่อนที่อะไรแล้วภาพมันชัดมากเลย แล้วคีปมันตัวมันเริ่มเลย ปกติเล่นในโทรศัพท์ โทรศัพท์คีปมันจะตัวเล็กๆใช่ไหมครับ พอเล่นในนี้คีปตัวมันเริ่มเลย เนี่ย เดินไปเห็นยันรองเท้าไอ้เจ๊นั่นเลย เจ๊วีล่าเลย เอาออกเดี๋ยวภาพตก ภาพตก ไม่แน่ใจความละเอียดมันเท่าไหร่เดี๋ยวผม ผมพอดีไม่ได้ไปหาข้อมูลมา ตอนนั้นนี่คลิปอัดไว้แล้วภาพเดินเบลออีกลืมดู อันนี้เลยจะอัดให้มันชัดๆหน่อย ตาย ฆ่ามันฆ่ามัน ผมว่ามันเร็วมากเลย มันเร็วกว่า iPhone ที่ผมใช้อีก ผมใช้ iPhone แปด เล่นอยู่ภาพ ผมว่ามันไม่ มันไม่เนียนขนาดเนี้ย อันนี้อาจจะเป็นเพราะจอมันใหญ่ด้วยก็ได้ ทำให้ดูภาพเป็นแบบว่า smooth มากเลย แต่ที่จริงมันก็ มันก็โทรศัพท์มันก็รุ่นใหม่กว่าที่ผมใช้อยู่ ผมใช้ iPhone แปด iPhone แปด ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยแรงกว่าเยอะเลย แรงกว่า iPhone เอ้ย iPhone แปด Plus ที่ผมใช้อยู่ ตัวเนี้ยแรงกว่าเยอะ แรงและเร็วกว่าเยอะ แรมตัวนี้จะมีอยู่ที่ สามกิกครับ ซึ่ง สามกิกก็เพียงพอสำหรับ iPhone iPad อยู่แล้ว ซึ่งถือว่าเยอะมาก อ๋อ ติดติดติด คิวเลนวิ่งแล้ว เดี๋ยวใครอยากให้ลองเกมอะไรก็บอกมาครับ เดี๋ยวผมจะลองให้หมดเลย เพื่อเป็นการตัดสินใจในการจะซื้อ ตายไหม เฮ้ย เกือบตาย หนีกลับบ้านก่อนดีกว่า เดี๋ยวตาย ไวมากเลยครับ ถ้าคุณเห็นพวกที่เล่นในคอมอะครับ ภาพมันจะชัดนะครับ เนี่ยก็เหมือนกันเลย แต่ปุ่มฝั่งนี้อาจจะไกลไปหน่อย เดี๋ยวรอให้ชินก่อน ผมเพิ่ง เพิ่งได้เล่นในตัว iPad ครับ ก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยชินกับปุ่มเท่าไหร่ อันติไม่มี ถ้ามีจะไปบวกข้างล่างแล้ว อืม ไวเกิน แต่ดูความพลิ้วการวิ่งเร็วของมันดิ ปึ๊บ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 เลย อืม จะรอดไหมวะเกมนี้ แตกหมดแล้วป้อม ตาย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  <laughs> ตายแล้ว มาตึก พอดีผมเสียงไม่ได้เร่งนะครับ เสียงเบาๆอยู่ แต่แต่ผมไม่ใส่เคสรู้สึกได้เลยว่ามันร้อนเหมือนกัน แต่แต่ที่มันร้อนเพราะว่าผมปรับแสงสว่างไว้สูงสุด ตรงฝั่งนี้ครับ โซนนี้ร้อน รู้สึกว่าร้อนอยู่ แต่ถ้าใส่เคสคงไม่รู้สึกว่ามันร้อนครับ ตัวนี้การจัดการระบายอะไรคงยังไม่ไม่ได้ใช้พวกไอ้ลิควิดอะไรที่ขอระบายด้วยน้ำครับ คงไม่ใช่ ตัวนี้คงระบายด้วยแผ่นฮีทซิงค์ธรรมดา มันก็เลยยังรู้สึกร้อนอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเล่นเกมจะได้นานขนาดไหนครับ แตก แตก เอาบัฟแดงเลยช้าก็ดีนัก แย่งเลย ฟาร์มเองไม่ฟาร์มเดี๋ยวฝั่งโน้นมันมาเอา สวย ไม่ส่งมาสวยอะไรทีมงานแจกแจก มีคนบ่นแล้วครับ ช่วยให้อย่าเตะก่อนจะตายไหม อู้ตายตายตายโอ้โหตาย ยอนแรงชิบหาย เยอะๆหน่อย เนี่ยครับภาพคุณว่าไงชัดไหมให้เดี๋ยวซูมดูใกล้ๆ ไม่มีกระตุกไม่มีอะไรลื่นปรื๊ดลื่นปื๊ดตามนิ้วมากด้วย เละเทะเละเทะ โอ้ ปืนแรงที่ผาย เนี่ยครับ คุณภาพภาพก็จะประมาณนี้แหละครับ แต่ผมบอกว่าโอเคมากเลย ต้องเล่นไปสักพักหนึ่งถึงจะชินครับ สำหรับคนที่ใช้มือถือมาก่อน เพราะว่าตำแหน่งปุ่มตรงนี้มันจะสูงไป แต่ว่าเขาให้กดแล้วเขาให้ใช้นิ้วชี้กด นี่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็คงจะชินกันเองนะครับ ส่วนใครไม่ใส่เคสช่วงนี้จะร้อนนะครับ โซนเนี้ย โซนตรงนี้จะร้อนอยู่ มีความร้อนเกิดขึ้นอยู่ อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าผมปรับแสงหน้าจอไว้สุดก็ได้ แพ้แล้ว ตายไปสี่ตัวเลย นี่ครับก็ลองถ้าสนใจก็ลองซื้อดูครับ ลองหาไปลองเล่นที่ร้านก่อนก็ได้ครับ อืม ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย สำหรับตัวที่เป็น Wi-Fi สำหรับตัวที่เป็นใส่ซิมการ์ดน่าจะแพงกว่ากัน สี่พันห้าร้อย ครับ เพิ่มอีก สี่พันห้าร้อย ก็จะได้ตัวที่สามารถใส่ซิมการ์ดได้ แต่ผมไม่ซื้อหรอกครับ เพราะว่าผมยังไงก็ต้องพกโทรศัพท์อยู่แล้ว พอพกโทรศัพท์อยู่แล้วผมก็จะปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากโทรศัพท์มาเข้าให้ iPad ตัวนี้อยู่แล้ว ก็คิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไร อาจจะเปลืองแบตเตอรี่นิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ power bank ก็มี โอ้โห ได้สามแต้ม ลองรายงานฮายาเตะดูดิ สองแต้มเนี่ย ว่าจะปิวไหม นี่นี่ ดูดิ โอ้โห ไม่ได้ <laughs> อืม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ ยังไงใครอยากจะให้ผมรีวิวเกมอะไรก็บอกมา หรือจะให้รีวิวโปรแกรม หรือจะให้ทำอะไรเกี่ยวกับ iPad ตัวนี้ก็บอกมาได้ครับ เดี๋ยวผมจะจัดการให้ พอดีเพิ่งซื้อมาหลายๆคนก็น่าจะอยากจะรู้ว่ามันทำอะไรได้บ้าง มันคุ้มค่าที่เราจะเสียเงินให้กับมันไหม โอเคครับ แค่นี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ